เข้าไปเราดอ นะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ และการไปเยี่ยมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือไปเยี่ยมกุโบร์ นะครับ ฉะนั้นพอไปถึงที่เราดอเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการมายัง เนาะมายัง คือมายังนี่จริงๆนั้น ถ้าว่ามายังอะไรอ่ะ ถ้าว่าไม่ตรงกับอะไรเรามายังตะฮิยะตุลมัสยิด เราที่ไปเรียนว่าข้าพเจ้าละหมาดในเราดอแต่มันไม่มีไม่มีสุนัตนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้มันตรงกับมายังดูฮาพอดีเลย นะพี่น้องสามารถเนียตว่าข้าพเจ้าละหมาดดูฮาสองรอกาตข้าพเจ้าละหมาดสุนัตดูฮาสองรอกาตเพื่อเราตาลาได้เลยนะ นะเพราะว่าละหมาดดูฮานี้ มันก็อยู่ประมาณว่าหลังดวงอาทิตย์ขึ้นไปจนถึงเที่ยง นะได้บอกเนี้ยช่วงนี้ดีเป็นเวลาดีมากเลยนะครับ เนาะให้พี่น้องไปเนียตว่าข้าพเจ้าละหมาดดูฮา สองรอกาตเพื่อเราตาลา นะครับพอเข้าไปที่เราดอ นะซึ่งเราดอเนี่ยนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งว่ามาบัยนะมิมบารีมาบัยนะบัยตีวะมิมบารี เราดะตุนมิริยาดินญันนะห์ สิ่งที่อยู่ระหว่างบ้านของฉัน และ มิมบัรของฉันเป็นส่วนหนึ่งมาจากสวนสวรรค์ พี่น้องสักเดียวนะพี่น้องมุสลิมไปสังเกตได้เลยบ้านของนบีสมมติอันนี้บ้านของนบีนะ
บ้านกับกูโบให้เดียว
อ่าบ้านของบัวอันเดียวกันเพราะว่าตอนที่รอซูลุลลอฮ์เสียชีวิตนั้น เขาห้ากันว่าอิติพาไปฟังที่ไหนบางคนว่าฟังกูบอกบักแกบอกอยู่ตรงนี้กูบอกแกนะอยู่แก่ๆ แต่ว่าพระพระนางไอชา
มาเข้าทางนี้เลยลูกเข้าทางนี้เลยมา
ได้ยินรอซูลุลลอฮ์บอกว่า ทุกคนที่เป็นนบีนั้นเมื่อตายลงนั้นเขาให้ฟังตรงนั้นเลย ห้ามเคลื่อนนะห้ามเคลื่อนมายัด ถ้าตายตรงไหนต้องฟังตรงนั้นแสดงว่านบีตายที่บ้านนบีเสียชีวิตที่บ้านของพระนางไอชา นะครับซอฮาบะห์ก็เลยฟังที่บ้านพระนางไอชาแสดงว่ากูโบของนบีก็คือบ้านของนบี นะครับบ้านบ้านหลังไหนอ่ะบ้านของพระนางไอชา นบีฟังตรงนั้นนะครับทีนี้นบีบอกว่าสิ่งที่อยู่ระหว่างบ้านของฉันและมิมบัรของฉันมิมบัรของนบี นะครับมิมบัรของนบีและกับบ้านของนบีซึ่งแสดงว่าบริเวณของบ้านนบีและมิมบัรของนบีนั้น นะอยู่ประมาณสัก ไหนได้อะมันนี้ได้เนาะ มันบริเวณนี้ได้
มันเป็นพรมที่ค้าไม้แหละอาจารย์
อ่าพรมเขาเปลี่ยนเหลือเหมือน
ความเรียนได้แล้ว
กับบางทีพรมสีนี้
แต่ว่าให้เขาเห็นให้เขา
บางคน บางคนจับสีพรมว่าสีแดงก็ไม่ใช่เขาจะเปลี่ยนนะ
ให้เขาเรียนมิมบ้าน เขารู้จักมิมบ้านได้แล้ว
เอาเป็นว่าเทให้เททางการเขาให้เราไปอยู่ตรงนั้นแหละคือมิมบัตไอ้ตรงนั้นแหละคือเราต้องนะ
ถึงเอากันเลยบอกเอากันจะบอก
ก็กันไม่แล้ว
เดี๋ยวกันจะบอกให้คือจะไม่ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะแต่เดี๋ยวเราจะไปมายังนอกเราต้องหรือไม่ไม่ต้องกลัวครับคือไปที่เราต้องทั้งหมดเลย นะทีนี้นบีบอกว่าตรงนั้นนะเป็นเราต้องเนาะ ถึงความหมายของเราต้องนี่อธิบายกันว่า นักวิชาการบางท่านได้อธิบายว่าคำว่าเราต้องที่แปลว่าส่วนสวรรค์ บางคนบอกว่า นะในวันกิยามะฮ์ ที่ที่เป็นเราดอของนบีเนี่ยที่อยู่ในมัสยิดตรงนี้อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะยกขึ้นไปไว้ในสวรรค์ บางทัศนะบอกแบบนั้นแต่บางทัศนะบอกว่าเป็นการเปรียบเปรยว่าที่ที่นบีบอกว่าเราดอนั้นเหมือนกับสวรรค์เลย นะเพราะในสมัยอดีตบรรดาซอฮาบะห์เขาทำอิบาดัตอยู่ตรงนั้นเขาอ่านกุรอานตรงนั้นเขาสอนเรียนตรงนั้นที่ตรงนั้นบรรยากาศเหมือนสวรรค์เลย นะมีเสานั้นเสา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 เนาะแต่ว่าเราไม่ต้องไปนึกแล้วเนาะเรื่องเสาข้ามไปถึงก็ทำมายัดได้เลย นะมันมีเสาเสาเสาแล้วเสือเสาตอนรับ อ่าเสาตอบัตของอบูลูบาบะ อ่าเสาพระนางไอชาเสาอะไรต่ออะไรคือมันอยู่ในประมาณนั้น อ่าถึงเราครับไปถึงก็ไม่ต้องเตียบเตียบไปแล่อยู่แล้วแต่เอ้ยเสาอะไรเนาะ นะมันเสียเวลาตรงนั้น นะครับนั่นดูประมาณเนาะเราต้อง เราข้ามไปถึงละหมาดสองรอกะฮัตและข้อดุอา เพราะท่านนบีบอกว่าตรงนั้นเป็นที่ที่อัลลอฮ์รับดุอา
ท่านข้อไม่ ท่านข้อโดมาไม่รู้
นะครับข้อดุอาอะไรก็ได้
อันนี้ได้
แต่ขอให้เป็นดุอาที่เป็น
ได้
ได้อยู่นะก็คือดูว่ามันนั่นบอยจะน้ำจิตใจน้ำจิตเราก็
เรื่องของความดี ดุนยาและอาคิเราะห์ นะคอยไรอัดดุนยาวัลอาคิเราะห์หมายถึงเวลาข้อดุอานั้นเราขอ
ไม่มันกันเป็นลบเนี่ย เสียโอกาสก็ตันบ่าย
ในสิ่งที่เป็นของดีดุนยาก็ได้ อาคิเราะห์ก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นทั้งสองอย่างเนาะเราอยากขอเฉพาะดุนยาอย่างเดียว อย่าอัลลอฮ์ก็ข้าพเจ้าได้หรืออะไรว่าไปเนาะ นั่นคือว่าไม่ได้ อ่าเดี๋ยวอ่าแต่เดี๋ยวบางคนไปถึงเออขอให้ได้รถทัวร์
เป็นทางเป็นทางไปเลย
เนาะไอ้นั่นถือว่าไม่ได้ดูอานั้นถือว่าเป็นดูอาที่อัลลอฮ์ไม่มุสตะญาบและฮารอมด้วย ไอ้นั่นยกยกกันเนาะไม่ไม่ไม่มีใครทำนะ นะเดี๋ยวขอให้ลูกขอให้ครอบครัวขอได้กันเป็นตรงนี้อัลลอฮ์รับดูอานะครับ อ่า เอาก็